สวัสดีครับ เป็นวันที่ สิบสอง แล้วนะครับสำหรับโปรเจกต์ สามสิบ วัน สามสิบ ซองสุ่มไม่ซ้ำแบบ วันที่ สิบสอง นี้ผมมากับซองนี้ครับ นี่ ซองยอดนิยมครับ Match Attax ฤดูกาลที่แล้วครับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ซองหนึ่งมีการ์ดทั้งหมด สิบสอง ใบด้วยกันครับ ก็ซองรุ่นนี้เชื่อว่าหลายๆคนคงเคยเปิดกันมาแล้วครับ และตอนนี้ก็ยังคงสามารถหาซื้อได้ในเมืองไทยกันอยู่ สำหรับการ์ดรุ่นนี้เนี่ย ซองนี้ครับมีลุ้นทั้งใบลายเซ็น ใบ Chrome Preview ใบ Chrome Shield ซึ่งพวกนี้เป็นใบ rare ทั้งหมด ถ้าได้มาขายทำราคาได้ครับ แต่โดยส่วนตัวแล้ว ผมเนี่ยตามหาอยู่ใบเดียวครับ อยากได้ คือใบฮาแลนด์ใบฟลอยฮาแลนด์ครับ ถ้าคนที่ตามช anel ผมมาตลอดจะรู้ว่าผมเนี่ย ตามเก็บสะสมและลงทุนการ์ดและสติกเกอร์ของเออร์ลิงฮาแลนด์มาตั้งแต่แรกแล้ว มีการ์ดและสติกเกอร์ฮาแลนด์ผ่านมือผ่านตามาหลากหลายรุ่นมาก ต้องยอมรับครับว่าการ์ด ฮาแลนด์รุ่นนี้เนี่ย ถ้าพูดถึงมูลค่า ต้นทุนที่ได้มากับความสวยงามเนี่ย ผมมองว่าเป็นการ์ดที่คุ้มค่ามากๆที่สุดใบหนึ่งเลยทีเดียว โอเค เรามาดูกันครับว่าใบดีๆจะออก ในซองนี้หรือเปล่าครับ มาครับ โอเคครับ มากันเลยครับ สิบสอง ใบ ใบแรกครับ โจเซ่ มาเรีย กิเมเนสครับ แอตมาดริด ใบต่อไป โลโก้ บาเยิร์นมิวนิกครับ ใบที่สามเป็น อารุสทอนโดครับ โซซิดัต เซอร์จี้โกเมส โอตาเมนดี้ ลูเกลอน ฮาคิมซีเยกครับ มาร์คโนเบิล มาถึงใบฟอยแล้วสิครับเนี่ย ใบฟอย Man of the Match ครับ ปาจาชิก ปาชานิกครับ ใบฟอยอีกใบ ติดครับติด เป็น เป็นหูเฮอริเทจครับ เตียโกซิลวา และสองใบ โอ้ ได้ฟันไดครับ ใบสุดท้ายครับ ฮาแลนด์เทิร์ด เป็น เอนโดมเบเล่ครับ ซองนี้ก็ผ่านไป ได้ฟอยล์มาสี่ใบครับ นี่ นี่ ดีสุดเลยครับ ฟานไดครับ โอเคครับ ยังไงช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทาง Channel ด้วย และวันพรุ่งนี้เรามาดูซองต่อไปกันครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ